ใครที่อยากได้ผลปีศาจถาวรฟังทางนี้เลยนะครับผมนะที่ร้าน Bajodshop เขามีบริการกดผลปีศาจ game pass ราคาถูกเป็นร้านของพี่เอนะครับผมนะฮะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แถมทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันคุณภาพนะครับผมนะรวมไปถึงกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะและทางร้านยังมีไอดีไก่เพชรแบบ Anime Adventure ราคาถูกอีกด้วยหากใครสนใจใช้บริการนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ร้านข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับและแล้วก็มาถึงกับวันอัปเดตของผลคิซึเนะสักทีนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวผมได้ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมนะอัปเดตนี้เนี่ยมันอัปเดตประมาณช่วงเช้าของวันนี้นะครับผมนะก็คือวันศุกร์ตอนประมาณเก้าโมงเช้านะครับผมนะซึ่งใครหลายๆคนเนี่ยไปโรงเรียนแล้วนะครับผมนะคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยลงไปปุ๊บเนี่ยน่าจะเหมาะกับการที่นักเรียนนะครับผมนะเลิกเรียนมาพอดีนั่นเองนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็เลยทำการมาสรุปนะครับผมนะว่าอัปเดตนี้มีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมนะฮะอย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยนะครับผมนะนั่นก็คือทางด้านของผลคิซึเนะนะครับผมนะฮะมาเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้เลยนะครับว่าแต่มึงทำไมวิ่งช้าขนาดนี้นะครับผมนะฮะไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะวิ่งช้าเกินทุกผู้ชมโอ้โหแล้วเวลาอย่างนี้จะวิ่งไล่ตามใครเขาทันเขาเลยนะครับผมนะฮะก็คือไม่น่าจะทันนะครับผม ไอ้เหี้ยมึงช้าเกินเลยครับผมนะโอ้โหเกินเลยครับ เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเจอบั๊กแล้วเดี๋ยวนะครับผมนะฮะไหนมึงบอกมึงวิ่งบนน้ำได้แต่ว่ามึงยืนบนน้ำไม่ได้อย่างนั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเจมเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้องแก้นะอันนี้ต้องแก้นะครับผมนะฮะคือคือมึงวิ่งบนน้ำได้นี่กูไม่ไม่ว่านะครับผมนะฮะแต่ว่าเออแล้วยังไงต่อนะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเออใช่ใช่ใช่แล้วล่ะคือคือมีความผิดพลาดนิดหนึ่งนะครับผมนะที่วิ่งช้าเนี่ยพอดีพี่กดเดินนะครับผมนะฮะขออภัยทีนะครับผมนะจริงๆแล้วมันก็ปกติแหละนะครับผมนะพอพี่กดวิ่งปุ๊บก็ก็ปกตินะครับผมนะฮะอะไรประมาณนี้แต่เวลาอยู่บนน้ำเนี่ยนะครับผมนะฮะมันก็จะสไลด์ไปแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะแต่ว่ายืนปุ๊บจม ไอ้เหี้ยแม่งคือเข้าใจใหม่ก่อนนะครับผมนะมึงวิ่งบนน้ำได้แต่มึงยืนไม่ได้เออนะครับผมนะดีจริงๆนะคุณผู้ชมยังไม่หมดเท่านั้นนะครับผมนะเมื่อเรานะครับผมนะทำการเสกเรือนะครับผมนะฮะจะมีเรื่องของอ่าเลือดเรือเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูเสกไม่ถูกเอ้ยกูจะจมน้ำ เอ้ยเมื่อเราเสกเรือนะครับผมนะฮะเราจะมีทางด้านของเลือดเรือนะครับผมนะฮะให้เราเห็นเลยนะครับผมนะใน Sea Event นั่นเองนะครับผมนะหรือว่านอกสถานที่ก็ได้นะครับผมนะเป็นแม่งหมดเลยนะครับผมนะเพราะว่าในเรื่องของ Sea Event เนี่ยนะครับผมนะเราจะไม่สามารถเห็นเลือดเรือได้นะครับผมนะแต่ถ้าเรานะครับผมนะอยู่ในบริเวณเรือปุ๊บเราจะเห็นเลือดเรือนะครับผมนะและที่สำคัญคือคุณผู้ชมดูนี่ครับหมาจิ้งจอกคุณจะขับเรือนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะฮะหมาจิ้งจอกขับเรือได้เปล่าอ๋อไม่ได้นะครับผมนะเอ้ยได้ไม่ได้นี่วะสรุปคือหมาจิ้งจอกขี่เรือไม่ได้นะครับผมนะ ในคลิปหรือว่าในรูปภาพที่เขา spoil มาเขามันขี่ได้วะผมนะกูไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมนะฮะต่อมาเนี่ยเดี๋ยวผมนำเป็นเรื่องของเกาะใหม่ใน Sea Event นะครับผมนะฮะก็คืออยู่ที่อ่าทิศทางนู่นเลยนะครับผมนะฮะเป็นเกาะใหม่นั่นเองนะครับผมนะถ้าพี่มีรูปภาพหรือว่าหารูปภาพได้เนี่ยพี่จะแปะให้ดูนะครับผมนะนั่นก็คือเกาะนี้นะครับผมนะก็คืออ่ามันอยู่ใน Sea Event นะครับผมนะระดับที่มืดที่สุดเลยก็คือระดับหกนั่นเองนะครับผมนะฮะมันจะเกิดหรือว่าอ่ามันจะมีข้อความบางอย่างนะครับผมนะบอกว่าให้เราไปหานะครับผมนะว่าเกาะมันเกิดแล้วให้เราไปหาในตอน full moon หรืออะไรสักอย่างนะครับผมนะพี่ยังไม่มั่นใจในเรื่องของข้อมูลตรงนี้นะครับผมนะฮะว่ามันหายังไงนะครับผมนะตามที่รู้มาเนี่ยคือมันอยู่ใน Sea Event แน่นอนนะครับผมนะฮะแล้วก็เรื่องของนะครับผมนะอาวุธใหม่นะครับผมนะก็เช่นเดียวกันนะครับผมนะก็หาได้จากการที่เราไปเอ่อไปหาศาลเจ้านะครับผมนะมันจะมีศาลเจ้าก่อนนะครับผมนะใน Sea Event ให้เราไปหานะครับผมนะก็จะมีเรื่องของอ่าสีฮาคิเกาะใหม่ด้วยนะครับผมนะฮะรวมไปถึงทางด้านของอาวุธใหม่นะครับผมนะแล้วก็เครื่องแต่งกายใหม่เนี่ยนะครับผมนะประมาณสองชิ้นด้วยกันนะครับผมนะมีหน้ากากกับผ้าผูกเอวนะครับผมผู้ชมโอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมนะเรื่องของสรุปอัปเดตนะครับผมนะในอัปเดตยี่สิบเอ็ดหรือว่าอัปเดตที่เท่าไหร่ที่พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะถามว่าใหญ่ไหมก็เป็นอัปเดตอีเวนต์ละกันนะครับผมนะก็ยังอยู่ในอัปเดตยี่สิบเหมือนเดิมนะครับผมนะไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดนะครับคุณผู้ชมโอเคนะครับผมนะทีนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องของ skill กันดีกว่านะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยนะครับผมนะ mastery ที่เราต้องฟาร์มแล้วก็จะแปลงร่างได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสามร้อยถ้วนนะครับผมนะมีทั้งหมดห้า skill ด้วยกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแปลงร่างเป็นธรรมดาก่อนนะครับนี่นะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะก็จะมีหางงอกออกมานะครับผมนะฮะซึ่งหางเนี่ยนะครับผมนะเราต้องเก็บ stack นะครับผมนะฮะให้ครบสามหางนะครับผมนะถึงจะแปลงร่างได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมโอเคนะครับผมนะเราดู skill หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับผมนะแต่ก่อนดู skill หนึ่งเนี่ยนะครับผมนะมันสามารถตีธรรมดาได้นะครับการตีธรรมดาเนี่ยมันจะมีทั้งหมดห้าฮิตด้วยกันนะครับผมนะก็จะเป็นการล็อกเป้าศัตรูเลยนะครับไม่ว่าคุณจะหันหน้าไปทางไหนนะครับผมนะฮะคือศัตรูมันจะไปกับเราทุกๆที่นะครับผมนะฮะอะไรประมาณนี้แล้วก็ทุกๆการโจมตีเนี่ยจะเป็นการติดไฟด้วยนะครับผมนะเห็นไหมฮะมันจะมีไฟลุกด้วยนะครับผมนะฮะตีหนึ่งครั้งก็ติดไฟหนึ่งครั้งนะครับผมนะอะไรประมาณนี้ถือว่าโคตรดีนะครับผมนะเป็นผลที่เอาไว้ฟาร์มเลยก็ได้นะครับผมนะเพราะว่ามีระยะฮิตในการตีไกลเนี่ยโคตรกลางจะไกลเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ พี่สังเกตอะไรบางอย่างนะครับผมนะคือการโจมตีของมึงนี่เหมือนทางด้านของหมัดใหม่เลย <laughs> นะครับผมนะไม่รู้ว่าก๊อปกันมาหรือเปล่านะครับผมนะแต่แค่คนละสีเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะเป็นกรงเล็บด้วยนะฮะโอเคนะครับผมนะเราไม่ว่าเขาหรอกเป็นเกมเดียวกันนะคุณผู้ชมเออนะฮะเออดีดีตีไปอืมประมาณห้าฮิตนะครับผมนะแรงมากนะครับผมนะฮะดูตายเปล่าไม่ตาย <laughs> กูบอกว่าแรงแม่งไม่ตายเฉยเลยนะครับผมนะฮะแล้วที่มันแปลกไปกว่านั้นนะผมนะเวลาเราใช้ผลหานี้แล้วนะครับผมนะดูครับผมนะฮะเวลาเราใช้ปุ๊บมันเวลาเราเดินมันจะเป็นแบบนี้ ไอ้เหี้ยแม่งเก้ๆกังๆไงก็ไม่รู้คุณผู้ชมและยังไม่หมดนะครับผมนะเมื่อเรากินผลนี้เข้าไปแล้วเนี่ยท่าทางเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมนะฮะเป็นท่าทางแบบนี้นะครับถ้าเราถือหมัดก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะถ้าเราถือผลอันนี้หรือว่าเรากินผลนี้อยู่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะแตกต่างจากผลทั่วไปมากๆนะครับผมนะฮะแล้วก็เวลาวิ่งเนี่ยนะครับผมนะฮะหรือว่าเวลาเดิน <laughs> มันก็จะแปลกๆเหมือนขี้ติดตูดนะคุณผู้ชม เออนะครับผมนะกูไม่เข้าใจเลยนะครับผมนะเมื่อเราวิ่งครับผมนะก็จะเป็นเหมือนหมาตัวหนึ่งเลยนะครับผมนะที่เชื่องเชื่องอะไรอย่างงี้นะคุณผู้ชมเออ ลูบหัวได้ลูบคำลูบคำได้เลยนะครับคุณผู้ชมแต่อย่าไม้แย่หรู <laughs> ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมและที่สำคัญเนี่ยเราสามารถ dash ได้นะครับผมนะเมื่อเวลา dash แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะมึนๆหัวหน่อยนะครับผมนะเพราะว่ามันจะหมุนตัวนิดนึงนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับ skill หนึ่งเนี่ยนะครับผมนะก็จะเป็นการปล่อยพลังไฟนะครับผมนะฮะ burn นั่นเองนะครับผมนะ burn เลยนะครับผมนะนี่ชูนิ้วขึ้นมาเหมือนฟิชเชอร์เลยนะครับผมนะไปปิ้วนี่นะครับผมนะฮะเป็นยังไงล่ะอุ้ย อุ้ย <laughs> ไม่รู้เลยครับผมนะมันเกิดอะไรขึ้น <laughs> โคตรกดกินเลยนะครับผมนะเอาใหม่อีกรอบนึงครับผมนะปุ๊บปุ๊บอ่านี่ยังไงครับผมนะฮะอ๋อมันไม่ได้ทำ damage ต่อเนื่องนะครับผมนะไปไปทำ damage แบบเป็น dot นั่นเองนะครับผมนะก็คือว่าอ่ากดใช้ skill ไปปุ๊บเนี่ยมันยังไม่ทำ damage นะครับผมนะมันจะทำ damage ในขณะต่อมานะครับแบบนี้เลยนะครับอ๋อแต่ถ้าลงพื้นเนี่ยมันจะทำ damage เลยนะครับผมนะเข้าใจผิดนะครับคุณผู้ชมเอาใหม่อีกรอบแล้วกันนะฮะก็คือว่าถ้าโดนศัตรูเลยนะครับผมนะมันยังไม่ทำ damage แต่ถ้าโดนพื้นเนี่ยมันจะทำ damage เลยนะครับนี่นะฮะเราก็ติดไฟน้อยๆไม่ติดไฟเฉยเลยนะครับผมนะอ๋อคือมันต้องโดนศัตรูนะครับผมนะถึงจะติดไฟนั่นเองนะครับผมนะอะไรประมาณนี้ติดไฟหรือเปล่าวะแป๊บนึงนะปึ๊บปึ๊บติดไฟเปล่า แต่เสียงไฟไหม้เสียงไฟไหม้นะอ๋อไฟไหม้อยู่มั้ง <laughs> ไม่รู้นะครับผมนะคือยังไงก็บอกพี่หน่อยละกันนะครับผมนะพี่อาจจะรีวิวแบบคร่าวๆอะไรประมาณนี้นะครับ skill สองเนี่ยนะครับผมนะเป็นการแบบว่าเอ่อรวบรวมศัตรูนะครับผมนะแบบนี้เลยปึ๊บปึ๊บนี่นะครับผมนะฮะเก็บสามเก็บสี่แล้วไปรวมกันตรงนู้นนะครับคุณผู้ชมฮะ <laughs> ค่อนข้างที่จะลังเลกับตัวเองนิดนึงนะครับผมนะบางทีกูก็ใช้ skill ไม่โดนนะครับผมนะคือไม่รู้ว่าจะเด้งไปไหนไม่รู้ว่าชิ่งไปไหนด้วยนะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะฮะ skill สองอีกครั้งนะครับผมนะฮะเวลาเราโดนศัตรูปุ๊บเนี่ยเล็งไปปุ๊บเนี่ยมันจะเก็บไปนู่นแล้วก็ระเบิดตุ้มนะครับผมนะ <laughs> โอ้โหใช้ยากยิ่งเปกเลยนะครับผมนะฮะต่อมานะครับผมนะฮะเป็นเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าเป็นลูกบอลไฟนะครับผมนะสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับผมนะพร้อมไปครับนี่รอบตัวเลยนะครับผมนะว้าว จะตายนะครับผม <laughs> หมายถึงกูจะตายนี่แหละนะครับผมนะเออนะครับผมค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับผมนะหมายถึงบอลตีกูแรงนี่แหละอ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับผมเราจะใช้ skill ไกลๆดูซิว่าจะได้ไหมนะครับฟิวนี่นะครับผมนะไกลๆก็ได้นะครับผมนะฮะเป็นการชี้นิ้วแล้วก็ระเบิดตุ้มนะครับผมนะอะไรประมาณนี้เละเป็นโกโก้คันเลยนะคุณผู้ชมอีก skill หนึ่งนะครับผมนะเป็นการเคลื่อนที่นะครับผมนะฮะเมื่อเราสไลด์ไปทางนี้ปุ๊บนี่ก็ก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะฮะแต่ถ้าเมื่อโดนศัตรูเมื่อไหร่เนี่ยนะครับผมนะบันเทิงเลยแน่นอนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าโดนศัตรูแล้วมันจะเป็นยังไงและถามว่ามันเป็น skill เป็นหมู่ไหมใช่นะครับผมนะเป็น skill เป็นหมู่แน่นอนครับปึ๊บปึ๊บนี่นี่แค่นี้เองนะครับผมนะแล้วติดไฟด้วยนะฮะเออโคตรตึงเลยนะครับผมนะเป็นไฟสีฟ้านะน่าจะแรงกว่าไฟสีแดงด้วยนะครับผมนะในทางวิทยาศาสตร์นะคุณผู้ชมต่อมาเนี่ยเมื่อหลอดของเราเต็มสามหลอดแล้วนะครับผมนะฮะหรือว่าสามหางแล้วเนี่ยนะครับผมนะสังเกตที่ตัวเราก็ได้นะครับผมนะจะมีหางสามหางเนี่ยเราสามารถที่จะกดแปลงร่างได้นั่นเองนะครับผมนะแปลงร่างย่อ นะครับผมนะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพอแปลงร่างแล้วปุ๊บเนี่ยหางงอกขึ้นมาอีกสองหางเป็นห้าหางนะครับคุณผู้ชมแหมถ้าเก้าหางนี่กูว่าเป็นอะไรนะโคโนฮะเลยนะครับผมนะโคโนฮะมารุไม่ใช่ <laughs> อันนั้นมันนารูโตะนะคุณผู้ชมโอเคนะผมนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า skill ตัวเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนนะครับผมนะ skill หนึ่งก็เป็นการเผาไหม้นะครับผมแบบนี้เลยครับปิ้วนะฮะโอ้โห โคตรแรงเลยอ่ะเออโคตรตึงอ่ะคุ้มอ่ะคุ้มกับ สี่พัน นะครับผมนะ สี่พัน เนี่ยไม่ต้องเสียดายนะครับผมนะเพราะว่ามันอลังการจริงนะครับผมนะร้านพี่ก็รับเติมอยู่นะครับผมนะใครสนใจก็ไปใช้บริการกันได้นะครับผมนะฮะโอเคเรามา skill ต่อมาแล้วกันนะครับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ครับพุ่งขึ้นไปนะครับผมนะแล้วตบลงมาตู้มเลยนะครับผมนะประมาณนี้ติดไฟทุก skill นะครับผมนะฮะเผาไหม้เผาเบลเลยนะครับผู้ชม skill สามนะครับผมนะเป็นการชาร์จลูกบอลสัตว์หางนะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมนะฮะว้าวปุ้มนี่เป็นไงโคตรตึงเลยอ่ะโอ้โหคุ้มอ่ะคุ้ม สี่พัน สี่พัน ยังไงก็คุ้มบอกเลยนะครับผมนะฮะโอ้โหรู้สึกว่าไม่เสียดายเลยนะครับคุณผู้ชมมาต่อมา skill สุดท้ายนะครับผมนะในการใช้ skill ก็คือเรื่องของอ่า skill F นะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับพุ่งใส่ไปปุ๊บแล้วก็ตุ้มๆนะครับผมนะอะไรประมาณนี้แถมนะครับผมนะเป็นการโจมตีปกติได้ด้วยนะครับผมนะก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะโอเคก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมนะทางด้านของผลคิสเน่ของเรานะครับผมนะฮะแล้วก็ความสามารถอีกความสามารถหนึ่งก็คือเรื่องของการเดินบนน้ำนะครับผมนะแต่ยืนไม่ได้ อันนี้งงนะครับผมนะฮะคือวิ่งบนน้ำได้แต่ยืนไม่ได้คือมึงต้องอยู่อย่างเงี้ยคือมึงจะทำอะไรก็แล้วแต่มึงยังอยู่อย่างเงี้ยนะครับผมนะคือถ้ามึงวิ่งวิ่งได้นะครับผมนะแต่ถ้ามึงยืนจมนะครับ ไอ้เหี้ยโคตรชอบเลยครับผมนะฮะคือแบบมันไม่เหมาะกับการเล่นบนน้ำหรอกเลยครับผมนะแต่เพียงแค่ว่าเออเราวิ่งหนีได้เราวิ่งหาเกาะอื่นได้อะไรอย่างงี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ tear เนี่ยนะครับผมนะฮะมันจะทำการลดไปเรื่อยๆนะครับผมนะตามจำนวนที่เราใช้ skill นะครับผมนะแต่ถ้าเราไม่ใช้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเออมันมันไม่ลดนะครับผมนะฮะแต่ถ้าเราอยู่บนน้ำปุ๊บเดี๋ยวที่มันลดเปล่า อยู่บนน้ำลดเปล่านะอ่าอยู่บนน้ำไม่ลดนะครับ อ๋อแต่ถ้าเราเสียเลือดเนี่ยมันจะลดนี่หว่าเนี่ยใช่ไหม เออใช่นะครับผมเอายังไม่หยุดเลยเอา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 ยังไงเอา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 เทียเฮ้ย เฮ้ยกูหยุดกูไม่ได้จมน้ำเลยเฮ้ยฮัลโหลอ๋อถ้าอยู่บนบกล่ะอ๋ออยู่บนบกมันจะหายนะครับผมนะถ้าอยู่ในน้ำมันก็จะเสียใช่ไหมแต่เราต้องจมน้ำก่อนนะ อ๋อเราต้องจมน้ำก่อนนะโอ้ถ้าใช้ skill นี่หายรัวๆเลยนะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะวิธีการเล่นนะฮะก็มีประมาณนี้ผมนะสำหรับอัปเดตนี้จริงๆนะครับผมนะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกมากมายนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะทำคลิปสอนละกันนะครับผมนะว่ามันมีอะไรหาบ้างนะครับผมนะฮะก็อย่างแรกเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของสีฮาคิเกาะใหม่นะครับผมนะหรือเปล่านะครับผมนะเขาว่ามานะครับผมว่ามันมีจริงๆแต่ว่าไม่รู้มันมีจริงหรือเปล่านะครับผมนะอาวุธใหม่นะครับผมนะเครื่องแต่งกายใหม่เนี่ยเดี๋ยวพี่ทำคลิปสอนละกันนะครับผมนะไงก็กดติดตามกันไว้ด้วยละกันนะครับคุณผู้ชมฮะถ้าใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับปืนใหญ่อาร์เซนอลนี่ตู้
So you're still thinking.